สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทุจ้าเลยลูก เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่กันตบมือกันเนาะตบมือกัน วาสนา เฮ็ดปีช้างอันนั้น มาละ วาสนาเอ้ย วาสนา จ้าเอ เมียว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  เมียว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 น้องอะไรลูก อืม เต้นให้มึงนะ เต้นให้มึงนะกว่า หายังน่ะมันบ่ได้มีหยังเลยโด นอนหากระตื่นพี่น้องเนาะ ตื่นตื่นรอบเช้าเทื่อนึงแล้วพี่น้องตื่นมาแต่เช้าแล้วเนาะ นอน ตื่นเพิ่นตื่นสวยเด้ เก้าโมงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นนอนเลิกเนาะ เดี๋ยววันนี้แหละ ตื่นเก้าโมงแล้วมานอนสัก อาบน้ำกินข้าวมาตื่นสักประมาณในไปนอนต่ออีกประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงแล้วก็ตื่นมาช่วงนี้ก็ สิบโมงแล้วเนาะตอนนี้ บ่ายสองโมงแล้วเนาะ ตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยว่าจะนะ อะตบมือเด้ออะตบมือเด้อเด้อโด มาพี่มาพี่ กินแม่มบ่ กินบ่ กินบ่แม่มนะแม่ชงให้นี่ เฮ้อ แม่แม่กินอีกได้ บ่ อยากกินอีกได้ อยากกินแม่มอีกได้ แม่แม่ แม่แม่เดือยแท้ นอนลงลูกวันนี้นอนลง นอนลงมันจะกินได้ค่ะ นอนลงลูกหลานนอนลงก่อน นอนลงก่อนมันจะกินได้ค่ะ นึ่งลงนึ่งกระโดดลงสินึ่งลงสิ นึ่งลง มันเหี่ยจะมานอนนะฮะ แมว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 เอ้ยชึงอ่ะชึงแมวเฮาอ่ะ มาแม่สิไปเอาให้มา มาพี่แม่สิให้กิน มาไหม มาพี่ดอกมาพี่ มาไว้ดอกไว้ อีละ อีละเอ้ย อีละคำเพงมาพี่มาไว้ มาไว้ดูไว้ เห็ดเห็ดคืองอกแค่น่ะ ไม่ยังนะ ก็ติ้งอะนะ ฮะ ลมพัดลูกลมพัดมาปุ้งจะบ่ แบบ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 บ่ลูกบ่ นอนได้ไหม นอนบ่อยากนอนอีกแต่บ่ อย่าอยากเหมาะบ่ลูกบ่ มาเด้ย มาเด้ย นอนเด้อบ่โด เห็นยัง เลย เลย เลยเด้อ จ้าเอ๋ วาสนา วาสนาเอ๋ เนี่ย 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 มันห้องไงลูกแนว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 ลูก อย่าดึงลงมากกว่าเหยมันเพนะฮะฮ่า ทึกดื่มเลย อุ้ยไปให้ไปให้เพลงมาแม่ลูก ฮะ ไปให้ เมียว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  โอ้ยไปให้เด้อ ไป ไป เฮ้ยน่ะ ลงมายัง ฮะ หายังหรอ ฮะ ข้าวก็บ่ค่อยอยากกินพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยากตั้งไข่บ่หรือจังไดเนาะ กินก็กินน้อยบ่บ่คือเมื่อก่อน เพิ่นก็เล่าแบบว่าอยากโยอยากโยตั้งไข่ กำลังโยตั้งไข่คนกี่ดื้อของแม่จ้อยอันนี้นั้นปลาลุงเอ้ย เพิ่น เบิ่งมันแตะแล้วดูเอ้ย เอาไม่ไม่จ่อยนะลูกโทรศัพท์นะไม่ไม่จ่อยไหมให้แม่มาลูกไหม เอามาลูกเอาโทรศัพท์ผมมาให้แม่จ่อยมาเอาโทรศัพท์มา บริโนบริของพ่อเลยพ่อให้ เอามาลูกเอามาโทรศัพท์แม่จ่อยนะ เอามาให้แม่ลูกมา ให้แม่มา ให้แม่จ่อยมาลูกมา ขอ แม่ขอ โอ้โอ้ตีมันยังโดด อ่ะ อย่าจับอย่าจับ อย่าจับ อย่าดื้อดิ บ่ดื้อเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง ว้ายดื้อแท้นี่ ดื้อแท้เมียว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  ว้ายเพลงมาจ่อยบ่ เพลงมาจ่อยบ่สบายดีเด้อป้าลุง นี่ ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มให้ป้าลุงมั่งแน่ ชัดเจนเจกแม่นี่นะ ว้ายอย่าดึงนะลูกอย่าเห็ดฉาดหยอวะนะอย่าอย่าเห็ดหยอไหม ถ้าเห็ดอะไรหยอ ตึ๊ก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  เหนียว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  หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกันแปะแปะเห็ดอะไรลูกตบมือลูก ไป ไปเสียงยังไง ไป กินบ่ข้าว กินข้าวหรือกินนั่น ฮะ เลยไป เมียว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  ไปไป เออจะโตนะ อ่ะทูจ้าทูจ้าปะลุงก่อนนะทูจ้า ทูจ้าไหม ทูจ้าบ๊ายบายเห็นอะไรลูกบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายปะลุงอันนั้นตบมือนะตบมือบ๊ายบายนี่บ๊ายบายนี่บ๊ายบายนี่บ๊ายบาย บ๊ายบายถึงสิ บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย แม่โดยโดยโดยอย่าให้แม่มาใกล้นะ คนดื้อ ใช่ดอก หืม เฮ้ย อีหยังนะ อีหล่าเฮ็ดหยังดอก หืม เฮ้ย อย่ามันแตกเด้ มันจะอุ้ย อุ้ย อุ้ย ว้าย เบิ่งมันแตกปังเด้อ ยะ เฮ้ย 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 มือมัน มือมันนี่มือเด้อ ใส่ลูกใส่ ใส่ อิหยังลูกอิหยัง หืม หืม จ๊ะเอ วาสนา จ๊ะเอ วาสนา วาสนา ตาจุ่มจืน มา มาเลย วาสนา วาสนา เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ตะหน่อยหน่อยอะตะหน่อยหน่อย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เบิ่งแม่อันนี้เอาให้ คอยดินเลยกว่า มันแตกสิมืออีหล่ะเด้ค่ะ ลูกจะไปใช้ล่ะ ตกเลยลูกตกเลยค่ะ ตกได้เหย ย่านมาตกตุย หืม หืม เหี้ยงก็เตียวขึ้นเตียวลงอยู่นะ มาและอุ้ย อุ้ย เออมันแตกเด้อ อุ้ยหืนวะ เจ้าหืนวะอือจ้ะอือจ้ะ อู้จนฉันดิ้น <laughs> เจ้าหืนมันมาแตกวะ เบิ่งเบิ่งแม่มึง อ่าแม่แม่บ่ได้เอาแม่บ่ได้เอาแม่บ่ได้เอา เอาให้ยังน่ะ ติดไปดิดมามันให้วะนี่ เจ้าหืนมักปุ้งบ่ เจ้าคันแขวบ่ลูกบ่ ฮะ หืม เออโอ้เตะกล้องแม่ล่มเนี่ยเนาะ <laughs> คนจิกให้ยังอันนี้บ่ดอกให้ยังหืม แม่คือบ่ได้ให้ดู มันดีดมือลูกจักหาเพิ่ง มันดีดมือลูกจักนี่ บ่ดิ้นก็ยะ มัน ขึ้นแขวกับบ่ดิ้น ฮะ เฮ้ย ไปเสียปะไป ไปนอนอีกบ่ นอนอีกบ่ กินแม่มบ่ลูกบ่ อยากกินแม่มบ่กินบ่แม่มนะ อยากยืนพี่น้อง โอเคจ้ะเนาะแม่พี่น้องป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อป้าลุงเอ้ยอ่ะทุจ้ากันดุทุจ้า ทุจ้าเห็นอะไรดุอ่ะบ๊ายบายก็ได้อ่ะบ๊ายบายอีหล่าอยากกินแม่มมาลูกบ่ป้าผ่าป้าป้าแม่ไปช่วงแม่มให้ก่อนเด้อโอเคฉันเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเด้อเข้ามารับชมน้องวาสนาเด้อป้าลุงเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบเนี่ยเพียงส่ำนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี ทุจ้าอ๋อโหลโดยลูกโดยโดยโดย